เยอะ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 
เออ
เออ บวกหนึ่งให้ดาวค่ะบวกสองให้ดาวมงคลค่ะ
เออ
อ้าวอ้าว
แล้วดู
อ้าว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 จะแพ้ช้างไม่ได้งานนี้
อันนี้น้องดาวมงคลนี่ดาวฟินเวอร์เออมา
ใช่ ดาวกับดาวมาพอกันค่ะเอออ้าวอ้าว อ้าว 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 อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
โอ้
อ้าว อ้าว
แล้วดู
อ้าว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 
ของตัวเองอยู่นี่
ลงฟังแล้วฟังอยู่นู่น
อันนี้คือเดี๋ยวให้อะไรนะดาวมงคลนะครับมาตำส้มตำนี่ เออ
เยอะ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  เยอะเยอะ จะแพ้ช้างไม่ได้งานนี้ เยอะ
เออ
เยอะบวกหนึ่งให้ดาวค่ะบวกสองให้ดาวมงคลค่ะ
เออดาวทำเอ้ยดาวตำแล้วเขาตำแล้วตำแล้ว ตำแล้วเห็นไหม โอ้
ครกแตกครกแตก
ดาวสู้
ครกแตกเนี่ย
ของแตกเนี่ย
เออ
เอ้
เยอะ เออ
สองดาวเลยคราวนี้ เออ เฮ้ยมาว่ะดาว
เอ้ยแพ้ช้างไม่ได้ค่ะงานนี้ค่ะ
เต้นอย่างเดียวได้อย่างเดียว
เยอะเยอะเยอะ
เออ
ไปไป ไปไปดาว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 ไป เยอะ เยอะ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  เยอะอย่าไปอย่าไปอย่าไปเราไม่เน้นตำเราเน้นเต้น
เออ โอ้
เขามาเต้นด้วย มาเต้นด้วยเฉยๆ
น่ารักมากเลย
หรือว่าเป็นไอ้กลลวงเขาให้เราเสียสมาธิ
เออ โอ้เนี่ยเขาตามแล้วตามแล้ว
ตำวันนี้เสร็จพรุ่งนี้มัวแต่เต้น
ส้มตำวันนี้เน้นมันอย่างเดียวครับไม่เน้นรสชาติ
เอาครกครกครก ผู้ใดสีซิม
เออ
มันมีคนกล้าซิม มา
มามามา
โอ้โห
นี่ครับของดาวมงคล
อันนี้ตำอีสานครับ
โอ้ยของดาวมงคล
ตำเล่าตำเล่า
ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์หน่อยว่าของดาวมงคลเนี่ยน่ากินไหมเ
ตำลาวตำลาว
โอ้สีสันน่ากินเหมือนกันนะ
ออ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห
อันนี้คือตำส้มตำโดยดาวมงคลนะครับนี่เออ
อุ้ยขายขายหนามากเลย
เนี่ยเห็นไหมกระจกกลยุทธ์เขาหนักเห็นไหม
เอ้ยมาดมหน่อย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 นี่
กลยุทธ์เขานี่สุดยอดอีหลีโอ้ย
ไหนไหนดาวขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไอเด้บกล้ายก
เอา อันนี้คือ
อันนี้
ฝีมือดาวฟินเวอร์เอ
ดาวฟินเวอร์
เอามามามาตั้งคู่กันค่ะมาตั้งคู่กัน
อมามามาตั้งข้างกันมาตั้งข้างกัน
โอ้ยฉันว่าฉันแพ้ดาวมงคลแท้เลยนี่ ป้าแค่สีก็กินขาดละดาวมงคล
อุ้ยเออ
เอ
ดูดิดูดิ
อ ฝี
อุ้ยฝีมือดาวมงคลนี่แบบนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
เออ
เออ
นี่เธอหลอกล่อฉันใช่ไหมมันเป็นเกมเธอเหรอมาลองชิมฝีมือน้องช้างนะคะชื่อน้องดาวพายมงคลค่ะ
อ่า อันนี้เป็น
ดาวมงคล
ที่น้องดาวตามเมื่อกี้เออ
ใช่เหงื่อแตกเลยค่ะ เต้นเมื่อย
อันนี้ชื่อดาวเหมือนกันนะ
ใช่
อันนี้น้องดาวมงคลนี่ดาวฟินเวอร์เออมา
ใช่ ดาวกับดาวมาพอกันค่ะเออซื้อดาวนี่นะฮักสุทนค่ะเออ
นี่จับมือจับมือจับมือเห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหม
confirm นะ เออ confirm
ใช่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 
เขาเห็นด้วยเขาเห็นด้วยเออโอ้ยลมหายใจสดชื่นหอมปลาร้าแห้ง
เขาเห็นด้วยเออ เอามาลองชิมหน่อยมาลองชิมหน่อย
มาซิมเบิงซิมเบิง
อันนี้คือส้มตำฝีมือดาวมงคลนะครับเอ
ใส่ใส่หลายเสียบหลาย
อ
ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยใส่
ใส่ยังไง
เฮ้ยเป็นยังไงบ้าง
ปลาร้านัวแห้ง เข้ม
เฮ้เฮ้เฮ้
เยอะ เพลงมาไม่ได้เหมือนกันเลย
เออ
เออ เยอะ เออ
เออ
เยอะ เยอะเออเออนี่เท้าด้วย
นี่โอ้
หัวหัว ไปทั้งหัวทั้งขาแบบเพื่อนนี่
อ่าพอแล้วครับพอแล้ว
โอ้โหเก่งมาก
โอ้สุดยอดสุดยอด
ก็ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณที่มาร่วมสั
บ
ะ
นุกมาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากมากเลยครับ
ขอบคุณน้องดาวด้วยค่ะ
เอ๊